สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องของเรานะคะ ช่องพลายตีเล็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้ก็ แม่ควานจะของดไลฟ์สดผลไม้นะคะ1 วันนะคะ เนื่องจาก พ่อควานก็ <laughs> อาการหนักเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูพ่อควานนะคะ ควานนอนอยู่นู่นค่ะ คุณแม่นอนอยู่ในบ้าน อาการหนักค่ะคุณแม่ ไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืน นี่ค่ะแม่แม่ สลบสไลด์เลย <laughs> สลบสไลด์เลยนะคะแม่แม่ <laughs> พ่อควานก็อาการหนักอยู่พอสมควรค่ะ นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้นะคะ คุณแม่จ๋า นี่ก็ ซื้อยามากินแล้วนะคะ ซื้อยากินยาอะไรพ่อควาน ยาทิฟฟี่บอ
เออ เออ
กินยาทิฟฟี่แล้วนะคะ
เออ
คุณแม่
เออ
นะคะ วันนี้ก็
เออ
<laughs>
เอออีเงี้ยเนี่ยอีเนี่ย
แต่ว่าถึงเป็นอย่างนี้ก็
อาทิตย์อีเงี้ยจะนี่เรื่องลูกมันเลย
ค่ะ
อีจัก
พ่อควานบอกน่าจะติดมากับ ลูกสาวนะคะ น้องอิงค่ะ
เออ
น้องอิงก็ส่วนน้องอิงก็อาการดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้วนะคะแม่แม่
เป็นหะนั่นเลยเป็นหะนั่นแหละ กาลาคน
พ่อควานก็มีอาการเหนื่อยเนาะ
เอออันนี้
เหนื่อยบ่ อ่อนเพลียค่ะคุณแม่
เปลี่ยนพันเลยอีตาอีตายี่มือ
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะแม่แม่
เออ เอาไปก็ให้แม่ทั้งปีทั้งปีใหญ่พุ่มกับปีเนี่ย
นะคะ วันนี้ก็
เออ
อาการหนักอยู่พอสมควรค่ะแม่แม่วันนี้ก็จะของดไลฟ์ขายผลไม้สัก1
นั่นเลย เออ
วันเนาะนะคะแม่แม่นะคะ <coughs> ส่วนย่าของน้องตีเล็กนะคะ แต่พอควานเป็นอย่างนี้แม่ควานก็ขับรถซาเล้งไม่เป็นด้วยค่ะแม่แม่
เออเออ
ก็เดี๋ยวเราให้พ่อควานแบบนอนแล้วก็
เตียนนุให้ตึกจอนด้วย
ยังชั่วขึ้นนะคะแล้วก็
ให้หลานนี่เอาให้ เว้ย
ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไป
เออ ยังไงเนี่ย
ตัดหญ้าเนาะนะคะ ส่วนพ่อควานก็ นอนพักผ่อนค่ะแม่แม่ถ้า
อีนี่เราเมื่อยนี่
<coughs> ค่ะ ก็ไม่สบายนะคะ ไม่สบายนะคะแม่แม่
อีปุ้งเรื่องหลา เสียมันก็นั่นเองเลย แต่โหแล้วกันดามูกอายุ40แล้วเออ
เพลียค่ะ เขาบอกเขาเพลียค่ะแม่แม่เพลีย
อาจารย์น้ำมู พุ่มก็หนึ่งพุ่มคิด
ค่ะ
เป็นปีแล้วเนาะไม่ใช่มาเคยกระดำคน ยังมาคิดแล้วก็อีกไปแล้วก็ ตอนเลยที่เขาเกิด อาจารย์เฉพาะ
เป็นมาเกือบอาทิตย์แล้วนะคะแม่แม่แต่ว่า
ดี
ยังไม่เป็นหนักนะวันนี้ แบบว่าลุกไม่ขึ้น
อันไอ้อีเลยไปพุ่มคิดแล้วตัวไอ้อีเลย
เลย ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ก็บอกนะคะคุณแม่
ไอ้เพียรพุ่มก็เฮ้ยวนเขา ปียุคใหม่แล้วบริจาค เนาะ
ค่ะ
ไอ้นี่รู้ไปมากหลายอยู่ วันไหนเลย
ประมาณนี้นะคะแม่ๆนะคะ
อะไร
ค่ะแม่ขวัญก็
มือแบบ มือ
<laughs> มาแจ้งข่าวให้แม่ๆได้รับทราบนะคะคุณ
ไอ้กระทุ่งเลยล่ะ
แม่จ๋านะคะ
เขากระไรเว้ยกินอะไรเลยกินปลาเลย ไอ้ที่ไหนตะกะ
ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยเลยค่ะแม่ๆ มันร้อนเนาะค่ะกลางวันก็ร้อน ร้อนแล้วก็ลมแรงเนาะ
เห็นมือใคร
นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะก็คนก็จะไม่สบายเนาะนะคะ
เรา เป็น
ประมาณนี้เลยนะคะแม่ขวัญก็มาลงคลิปนะคะแจ้งให้แม่ๆได้รับทราบนะคะคุณแม่จ๋า
เป็นนั่นเป็น แต่ละมูนั่นเงี้ยผมเกิดอะไร
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
ยังงาม นี่แหละที่เราอ่อนบางอ่อน